ใครถูกประกาศจับ ผู้หญิงคนทางขวา เธอมีไฝแบบเดียวกับผู้หญิงบนโปสเตอร์ ใครเป็นคนให้ข้อมูลเท็จ ผู้ชายทางขวา บัตรประชาชนจริงๆของเขายื่นออกมาจากกระเป๋าของเขา ซึ่งหมายความว่าเขาแสดงบัตรประชาชนปลอม ใครเป็นคนน่าสงสัย ผู้หญิงทางซ้าย สคริปต์ที่เธออ่านกลับหัว หมายความว่าเธอแสร้งทำเป็นนักแสดงเท่านั้น ใครคือโจรตัวจริง สองคนนี้เป็นขโมย ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังดึงความสนใจของหญิงสาว อีกคนก็กำลังเตรียมจะขโมยโทรศัพท์ของเธอ คดีสุดท้ายเป็นของวิลสัน นักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่ถูกปล้น ในขณะนั้นมีคนอยู่ในบ้าน5คน ภรรยาของวิลสัน พ่อครัว พ่อบ้าน สาวใช้ และคนสวน พวกเขาทั้งหมดบอกนักสืบว่าตัวเองทำอะไรในเย็นวันนั้น คุณนายวิลสันกำลังปักผ้าอยู่ข้างเตาผิง พ่อครัวกำลังทำอาหารเช้า พ่อบ้านดูแลคนงานหลายคนในห้องนั่งเล่น สาวใช้กำลังกวาดพื้นในโถงทางเดิน ส่วนคนสวนกำลังรดน้ำต้นไม้ในเรือนกระจก หลังจากการสนทนานี้ นักสืบก็จับขโมยได้ ใครคือผู้ร้าย และนักสืบรู้ได้ยังไง พ่อครัวเป็นขโมย เขาบอกว่าเขากำลังเตรียมอาหารเช้า แต่เหตุเกิดในตอนเย็น ลิลลี่เป็นเจ้าของร้านขายดอกไม้ วันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ พวกเขาบอกเธอว่าร้านของเธอถูกปล้น พอเธอมาถึง มีเศษแก้วอยู่บนพื้นใกล้กับร้าน ส่วนกระถางและต้นไม้ข้างในก็แตก ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัย3คน เจคอบ แฟนเก่าของลิลลี่กล่าวว่า ผมกำลังรีบ และไม่ได้สังเกตเลยว่าหน้าต่างแตกตอนที่เดินผ่านร้าน ผมรู้แค่ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ตำรวจโทรหาผม คามิลเพื่อนของลิลลี่กล่าวว่า ลิลลี่ขอให้ฉันช่วยบางอย่างในร้าน พอฉันมาถึงทุกอย่างก็พังกระจัดกระจายไปหมด ฉันก็เลยโทรแจ้งตำรวจทันที แมท อดีตเพื่อนร่วมงานของลิลลี่กล่าวว่า ผมกำลังเดินอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เห็นใครบางคนทุบหน้าต่างและแอบเข้าไปในร้าน ผมทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน ก็เลยวิ่งไปที่สถานีตำรวจ คุณเดาได้ไหมว่าใครโกหก แมทกำลังโกหก เศษแก้วอยู่บนพื้นด้านนอก ซึ่งหมายความว่าอาชญากรต้องทุบหน้าต่างจากด้านใน มาพักกันสักหน่อย ตอนนี้คุณต้องคิดให้เร็ว แม่ของแมรี่มีลูกสาว4คน ลูกสาวคนหนึ่งชื่อเอพริล คนที่2ชื่อเมย์ และลูกสาวคนที่3ชื่อจูน ลูกสาวคนที่4ล่ะชื่ออะไร แน่นอนสิ แมรี่ ใครไม่ควรอยู่ในรายชื่อนี้ นโปเลียนโบนาปาร์ต ควีนเอลิซาเบธ วิลเลียมเชคสเปียร์ เชอร์ล็อกโฮมส์ อริสโตเติล คริสโตเฟอร์โคลัมบัส โดนัลด์ทรัมป์ เชอร์ล็อกโฮมส์ เขาเป็นตัวละครสมมุติเพียงคนเดียวในรายชื่อ มีเด็กผู้หญิง 8 คนอยู่ในบ้าน และแต่ละคนต่างก็ยุ่งกับอะไรบางอย่าง คนแรกกำลังทำอาหารเย็น คนที่2กำลังจุดไฟเตาผิง คนที่3กำลังเล่นหมากรุก คนที่4กำลังอ่านหนังสือ คนที่5กำลังวาดภาพ คนที่6กำลังทำความสะอาดบ้าน คนที่7กำลังรดน้ำต้นไม้ ผู้หญิงคนที่8กำลังทำอะไรอยู่ เธอกำลังเล่นหมากรุกกับคนที่3 ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 40 ปีในปี 1850 แต่ในปี 1860 เธออายุ 30 ปี มันเกิดขึ้นได้ยังไง สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้หาก 1860 มาก่อน 1850 ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงคนนั้นอายุ 40 ปีในปี 1850 ก่อนคริสตศักราช และ 30 ปีในปี 1860 ก่อนคริสตศักราช ศิลปินกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะ จู่ๆฝนก็เริ่มตก เขาไม่มีหมวกหรือร่มเอาไว้ปกป้องศีรษะ เขาไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ได้เพราะฝนตกหนักเกินไป ถึงอย่างนั้นผมของเขาก็ไม่เปียกเลยสักเส้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง ศิลปินหัวล้าน ทีนี้กลับมาที่ปริศนานักสืบของเรากัน โรเบิร์ตถูกลอตเตอรี่1 ล้านเหรียญ เขาตัดสินใจไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมทั้งภรรยาของเขาด้วย เขาเอาเงินไว้ในตู้เซฟที่ซ่อนอยู่หลังภาพวาดในบ้าน วันรุ่งขึ้นเงินหายไป ตำรวจเชิญผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาสอบปากคำ เอมิลี่ภรรยาของโรเบิร์ตกล่าวว่า ในตอนเช้าฉันไปทำความสะอาดออฟฟิศของสามี ตู้เซฟเปิดอยู่ และข้างในไม่มีอะไรเลย เจมส์หุ้นส่วนของธุรกิจของโรเบิร์ตกล่าวว่า โรเบิร์ตที่น่าสงสาร เขาอยากถูกลอตเตอรี่มาตลอด เมื่อวานผมอยู่บ้านดูทีวีทั้งวัน และมาร์คเพื่อนของโรเบิร์ตพูดว่า เมื่อคืนผมอยู่ที่ยิมจากนั้นก็กลับบ้าน ผมนึกไม่ออกเลยว่าทำไมถึงมีใครทำแบบนี้กับเขา ตำรวจจับกุมหัวขโมยได้ คุณเดาได้ไหมว่าใคร หุ้นส่วนธุรกิจของโรเบิร์ตคือคนร้าย โรเบิร์ตไม่ได้บอกใครว่าเขาถูกลอตเตอรี่ ภรรยาของเขาสังเกตเห็นว่าตู้เซฟว่างเปล่าตอนที่เธอเข้าไปในออฟฟิศ แต่เธอไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร มารีน่าเข้าร่วมการแข่งขันสเก็ตลีลาแชมเปี้ยนชิพ เธอเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก และหลายคนเชื่อว่าเธอจะชนะ เมื่อหมดเวลาวอร์มอัพ ผู้เข้าร่วมทั้งหมดก็เริ่มเตรียมตัวสำหรับการแสดง มารีน่าเป็นคนแรก เธอแสดงได้น่าทึ่งมาก แต่จู่ๆเธอก็สะดุด เธอล้มลง ขาหัก ซึ่งทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ จากการตรวจสอบพบว่ามีคนทำรองเท้าสเก็ตของเธอพัง ตำรวจจึงสอบปากคำผู้ต้องสงสัย 3 คน แอนนาพูดว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ฉันเห็นแจ็คเกลีนและเคทเดินเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ก่อนการแสดงของมารีนา พวกเธอคือคนที่ทำรองเท้าสเก็ตของมารีนาพัง แจ็คเกลีนกล่าวว่า ใช่ ฉันเข้าไปในห้องล็อกเกอร์เพื่อเอาของ แต่ว่าไม่เห็นเคทอยู่ที่นั่น ส่วนเคทตอบว่า ใช่ นั่นเป็นเพราะฉันฝึกในยิมจนถึงตาฉัน อีกอย่างแอนนากำลังโกหก ฉันเห็นเธออยู่ในห้องล็อกเกอร์ คุณเดาได้ไหมว่าใครโกหก เคทเธอไม่สามารถฝึกในยิมได้ เพราะเวลาในการวอร์มอัพหมดลงตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เคทเข้าไปในห้องล็อกเกอร์และทำรองเท้าสเก็ตของมารีนาพัง แจ็คเกลินเข้ามาในห้องล็อกเกอร์ตามหลังเธอ และนั่นคือสิ่งที่แอนนาเห็น เจนกลัวว่าเธออาจจะมีคนสะกดรอยตาม เธอนำรูปถ่ายของตัวเองและเพื่อนๆของเธอไปให้ตำรวจ ตำรวจพบผู้กระทำผิดทันที ใครคือคนสะกดรอยตามเจน ไมค์เพื่อนของเจน เขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในภาพถ่ายทุกใบ และบางครั้งเขาก็พยายามปกปิดตัวตนของเขาด้วย การสอบสวนไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องสงสัย นักสืบรีดตัดสินใจสำรวจบ้านของพวกเขา โดยหวังว่าจะพบเบาะแสบางอย่าง และเขาก็พบบางอย่างเข้าจริงๆ เขาค้นพบห้องลับ อย่างไรก็ตามมันมีรหัสล็อกและคำว่าไอเดียเขียนอยู่ด้านบน คุณมีไอเดียไหมว่ารหัสนั้นคืออะไร 9451 รหัสคือลำดับของตัวอักษรแต่ละตัวในตัวอักษรภาษาอังกฤษ ประตูเปิดออกสู่ออฟฟิศลับของผู้ต้องสงสัย เมื่อมองแวบแรกภายในไม่มีอะไรน่าสงสัย มันมีโต๊ะที่มีหนังสืออยู่ตรงกลาง เฟอร์นิเจอร์ที่มีฝุ่นและรูปภาพบนผนัง นักสืบตรวจสอบภาพวาดและพบตู้เซฟซึ่งมีรหัส3หลักอยู่ด้านหลัง ถัดจากนั้นมีโน้ตพร้อมคำใบ้ P270L7-8 คุณเดาได้ไหมว่านักสืบต้องใส่รหัสอะไร นักสืบคิดได้ว่าโน้ตนั้นหมายถึงหน้า 270 บรรทัดที่ 7 ถึง 8 เขาควรตรวจดูหนังสือบนโต๊ะ นักสืบเจอบรรทัดที่จำเป็นในหน้า 270 พวกมันเขียนว่า หลังจากท่องไปในทะเลทรายเป็นเวลา 4 วัน 3 คืน ฉันก็เจอนักเดินทาง2คน พวกเขาให้อาหารและให้อูฐตัวหนึ่งแก่ฉัน นี่คือคำใบ้ที่สามารถช่วยถอดรหัสตู้เซฟได้ รหัสคืออะไร 4 วัน 3 คืนเท่ากับ 7 คนเดินทาง2คนคือ 2 และอย่าลืมอูฐ1ตัวด้วย นักสืบเปิดตู้เซฟพบหลักฐานที่พิสูจน์ว่าผู้ต้องสงสัยมีความผิด กลางดึกคืนหนึ่ง มีคนขโมยสิ่งประดิษฐ์พิเศษจากพิพิธภัณฑ์ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์อ้างว่ามีโจรปล้น นักสืบรีดมาถึงที่เกิดเหตุทันทีและถามเจ้าหน้าที่ ชายคนนั้นพูดว่า ผมกำลังเดินไปรอบๆพิพิธภัณฑ์ ทันใดนั้นผมเห็นเงาดำ ผมลองเรียกพวกเขาดู แต่พวกเขาไม่ตอบสนอง แต่นักสืบรีดสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร มีรอยเท้าของคนเพียงคนเดียวบนพื้น หากมีเจ้าหน้าที่และอาชญากรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ รอยเท้ามันควรจะมี2ชุดไม่ใช่หรอ นักสืบรีดถามเจ้าหน้าที่ว่าเขาทำอะไรต่อไป ชายคนนั้นกล่าวว่า ผมวิ่งตามโจรไปและเห็นพวกเขาพังประตูกระจก แล้วก็ขโมยสิ่งประดิษฐ์นั้นไป สัญญาณเตือนภัยไม่ดัง เพราะพวกเขาอาจจะปิดไปแล้ว เจ้าหน้าที่พูดความจริงหรือไม่ ประตูพังจริงๆ แต่มันก็ยังเปิดอยู่ มันสามารถเปิดได้ด้วยกุญแจเท่านั้น ดูเหมือนว่ามีคนเปิดประตูเพื่อป้องกันไม่ให้สัญญาณเตือนดังแล้วทำให้กระจกแตกเพื่อซ่อนร่องรอย นักสืบถามชายคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เจ้าหน้าที่กล่าวว่า ผมวิ่งไปหาคนร้ายและพยายามจะหยุดพวกเขา แต่พวกเขาฉีดบางอย่างเข้าตาผม ผมก็เลยหมดสติไป พอตื่นขึ้น ผมโทรแจ้งตำรวจทันที เขาพูดความจริงหรือไม่ ตาของเขาดูปกติดี การโจรกรรมเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว ถ้าเจ้าหน้าที่พูดความจริง อย่างน้อยตาของเขาคงเป็นสีแดง เขากำลังโกหก เจ้าหน้าที่คือโจรและถูกจับไป
นกหลายตัวหยุดพักบนต้นไม้หนึ่งต้นต่อหนึ่งตัว แต่กรณีนี้มีอยู่หนึ่งตัวที่ไม่มีต้นไม้ของตัวเองมันเลยเปลี่ยนกลุ่มพอมีนกสองตัวเกาะอยู่ที่ต้นเดียวกัน หลังจากนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งก็ว่างเปล่า มีนกและต้นไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ มีนก4ตัวต้นไม้3ต้น ดูคนทั้ง4ที่อยู่ในร้านขายของนะ คุณเดาถูกไหมว่าใครกำลังจะขโมยแตงโม ผู้ชายที่มีลูกบอลอยู่ไง เขาทำท่าเหมือนกับว่าถือของหนักๆอยู่ มันต้องเป็นลูกแตงโมที่ซุกซ่อนทำเป็นลูกบอลแน่นอน คุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าอยู่ในห้องที่ถูกล็อก ไม่มีหน้าต่าง มีประตูแค่หนึ่งบาน คุณมองรอบๆและพบเข้ากับโต๊ะ มีกระดาษอยู่ตรงนั้น มีด แล้วก็ลูกโป่งพองลมอยู่รอบๆ คุณหยิบโน้ตขึ้นมาดู มันเขียนว่า หากต้องการออกไป คุณต้องเจาะรูลูกโป่งด้วยมีด แต่ถ้าลูกโป่งแตก คุณจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป คุณต้องทำยังไงถึงจะเปิดประตูที่ซ่อนอยู่ในกำแพงใดกำแพงหนึ่งนี้ได้ คุณควรปล่อยลมลูกโป่งก่อนเลย หลังจากนั้นก็จะสามารถเจาะรูมันได้ง่ายๆด้วยมีด คุณกำลังเดินอยู่ริมหาด แล้วจู่ๆก็เห็นนาฬิกาเรือนหรูอยู่บนผืนทราย มีคนอยู่บนชายหาดอีกแค่3คนเท่านั้น สรุปแล้วมันเป็นของใครกัน นาฬิกาของชายคนนี้อยู่ในกระเป๋า ส่วนรอยไหม้แดดบนข้อมือของเด็กคนนี้ก็ไม่มีรอยเหมือนนาฬิกาข้อมือ เพราะงั้นมันต้องเป็นของหญิงชราคนนี้แน่นอน คุณได้ซองที่มีเมล็ดกาแฟอัดแน่นอยู่ คุณต้องใช้กาแฟในนี้เพื่อเติมเต็มอีก2ซองที่ขนาดเท่ากัน คุณจะทำได้ยังไง เอาซองเปล่า1ซองใส่ไว้ในอีกซอง จากนั้นก็เอากาแฟใส่ได้เลย ชาย3คนมาที่ร้านกาแฟเพื่อเตรียมอ่านหนังสือเพื่อไปสอบ พนักงานเดินมาหาแล้วถามว่า รับกาแฟกันทุกคนไหม ชายคนแรกตอบว่าไม่รู้สิ คนที่2ตอบว่าไม่รู้สิ และคนสุดท้ายตอบว่ารับ คุณเดาได้ไหมว่าชาย2คนแรกสั่งอะไรไป ชายทั้ง3คนสั่งกาแฟ พวกเขาต่างโหยหามันกันทั้งนั้น แต่ชาย2คนแรกไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะรับกาแฟไหม เพราะถ้าพวกเขาไม่ต้องการกาแฟ ก็คงจะตอบไปแล้วว่าไม่ พอชายคนที่3ได้ยินคำตอบของเพื่อน เขาก็เลยเข้าใจเลยว่าทั้งคู่ก็อยากได้กาแฟ และเนื่องจากเขาเองก็กำลังจะสั่งอยู่แล้ว ก็เลยตอบว่ารับ คุณจะต้องคิดนอกกรอบหน่อยถึงจะตอบข้อนี้ได้ 1 มี 3 3 มี 5 5 มี 4 ส่วน 4 เป็นเลขมหัศจรรย์ คุณสามารถตอบข้อนี้ได้ไหมนะ คำว่า one มี 3 ตัวอักษร คำว่า three มี 5 คำว่า five มีทั้งหมด 4 ตัวอักษร และคำว่า four มี 4 ตัวอักษร ไม่ว่าจะลองเลขอะไร ในที่สุด คุณก็จะกลับมาที่ four แล้วเกมก็จะจบลง วินเซนต์ถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง และมีประตูแค่บานเดียว มีแถบที่มีหลายปุ่มให้กดอยู่ซ้ายมือ และมีแถบที่มีคำใบ้อยู่ทางขวามือ แล้วก็ยังมีนาฬิกาอยู่บนผนังเหนือประตูด้วย ปุ่มไหนที่วินเซนต์ควรกดเพื่อออกจากกับดัก สามเหลี่ยมสีเขียว ตัวเลขที่อยู่บนแถบคือตัวแทนเวลา ถ้าคุณเชื่อมโยงมันกับหน้าจอ คุณก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ให้บวกตัวเลขตัวนี้ด้วยตัวเลขเดียวกัน นำผลลัพธ์มาคูณด้วย 4 แล้วหารด้วย 8 แล้วคุณจะได้เลขตัวแรกอีกครั้ง มันคือตัวเลขไหนกัน มันเป็นเลขใดก็ได้ คุณลองคำนวณเพื่อพิสูจน์ดูสิ ดูกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ให้ดีๆนะ มีใครน่าสงสัยอยู่หรือเปล่า คนที่อยู่ขวามือไง ผู้หญิงทางซ้ายมือก็แค่เติมซอสลงบนอาหารของเธอ เห็นขวดนั้นไหม แต่ดูที่พายที่ผู้หญิงขวามือถืออยู่สิ มีสมาร์ทโฟนโผล่ออกมาจากพาย มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงล่ะ น่าสงสัยมากๆเลย ตำรวจมาเคาะประตูบ้านไมเคิลในตอนเย็นวันหนึ่ง พวกเขามีหมายค้นมา และกล่าวหาว่าเขาขโมยเงินจำนวนมากไปจากซูเปอร์มาร์เก็ต ไมเคิลอ้างว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยทั้งวัน แต่ว่านักสืบคนหนึ่งเห็นของบางอย่างในห้องนั่งเล่น เลยทำให้เขาถูกจับในทันที มันคืออะไรกัน ดูวันที่บนใบเสร็จที่วางอยู่บนโต๊ะดูสิ มันเป็นวันเดียวกับวันที่อยู่ในปฏิทินเลย ซึ่งหมายความว่าไมเคิลโกหกว่าวันนั้นเขาอยู่บ้านทั้งวันไงล่ะ ดูผู้ชายกลุ่มนี้ให้ดีๆนะ คุณพอจะตอบได้ไหมว่าใครเป็นคนวาดภาพกราฟฟิตี้ คนที่อยู่ซ้ายมือไง เขามีสีสเปรย์ติดอยู่ตรงฮูดดี้ด้วย มดอยู่ห่างจากบ้านของมัน 5 เซนติเมตร ทุกๆก้าวเดินเท่ากับครึ่งหนึ่งของระยะทางสู่ทางเข้าบ้าน แมลงตัวนี้ต้องเดินอีกกี่ก้าวจึงจะถึงจุดหมายปลายทาง มดไม่มีวันเดินไปถึงประตู เพราะว่าทุกก้าวที่เดินมันจะเดินได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น ต่อไปมาเล่นปริศนาทายคำกัน อันนี้คือคำแรกของคุณ Hi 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 ก็ High Five ไง ต่อไปเลย Noon Good คืออะไร มันคือการทักทายยังไงล่ะ Good afternoon โอเค ลองอันนี้บ้าง Way progress คือ progress underway ไง ต่อไปมาดูกันว่าคุณตั้งใจแค่ไหน ลองตั้งใจดูว่าภาพต่อไปมีอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่ ไม่มีทางที่จะมีใครสวมรองเท้าสีน้ำเงินนี้ได้ เพราะว่ามันคือข้างซ้ายทั้งคู่ไง แล้วอันนี้ล่ะ ม้าตัวนี้ก็ดูกลมกลืนกับจิงโจ้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่เข้าพวกเลย ภาพนี้มีอะไรไม่ถูกต้องกัน ทำไมโรงนาถึงมีปล่องไฟได้ล่ะ สงสัยจังว่ามีอะไรในภาพนี้หายไป คุณพอจะช่วยตอบได้หรือเปล่านะ รถบัสไม่มีกระจกมองข้างแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนไงล่ะ นักสืบลูคัสถูกเรียกตัวมาสืบสวนอุบัติเหตุ มีรถชนเข้ากับหน้าต่างร้าน แล้วก็ทำกระจกแตก มีผู้ต้องสงสัย2 คน ซึ่งทั้งคู่ต่างก็ปฏิเสธหัวชนฝาเหมือนกันเลย นักสืบลูคัสไม่ต้องเสียเวลาในการไขคดีนี้นานก็รู้ว่าใครมีความผิด แล้วคุณล่ะ รู้คำตอบหรือเปล่า ก็เจ้าของรถคันสีน้ำเงินไง รอยล้อของรถคันนั้นตรงกับที่อยู่หน้าร้านเลย นักสืบบราวน์กำลังดื่มกาแฟของเธออยู่ในคาเฟ่ในตอนที่เธอได้ยินเสียงรถยนต์เบรกดังเอียดก่อนจะได้ยินเสียงตะโกน เธอวิ่งออกไปข้างนอก เห็นชายคนหนึ่งอยู่บนพื้น จักรยานของเขาล้มอยู่ข้างๆ มีรถยนต์จอดอยู่ข้างๆเขาด้วย นักสืบบราวน์ช่วยพยุงเขาขึ้นมา คนขับรถยนต์เดินมาหาพวกเขา นักปั่นจักรยานเล่าว่า เขาชนผมอย่างจังเลย ผมเลยล้ม แต่คนขับรถสวนว่า
ผมเห็นเขากำลังจะล้มอยู่แล้วในกระจกเลยรีบออกจากรถมาดูว่าโอเคไหม
นักสืบบราวน์เข้าใจทันทีเลยว่าใครโกหก แล้วคุณล่ะ รู้หรือเปล่า น่าแปลก รถยนต์ไม่มีกระจกมองข้าง และข้าวของตรงที่นั่งเบาะหลังก็บดบังทัศนียภาพถนนอยู่ เพราะงั้นเขาไม่น่าจะเห็นอะไรจากกระจกมองหลังได้เลย โกหกแน่นอน ผู้ชายที่สวมหมวก เอาผ้ามาโพกหน้า แล้วก็สวมแว่นกันแดดปล้นธนาคารมา ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย3คน เพ่งดูให้ดีๆ แล้วตอบมาหน่อยว่าใครเป็นอาชญากรกันแน่ ปกติแล้ว คนทั่วไปจะผูกผ้านี้เอาไว้ใต้หู แต่กรณีนี้ผ้ามันบังหูของโจรไปหมดเลย แสดงว่ามันคงถูกผูกไว้เพื่อซ่อนอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาดูโดดเด่นจากคนอื่นแน่นอน อาชญากรต้องเป็นชายคนที่มีหูข้างเดียว ตอนที่ลุยซ่าเข้ามาในออฟฟิศ เธอสังเกตเห็นว่าแอนนากำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่ วันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเองเท่านั้น แต่ว่ามีคนขโมยกระเป๋าของเธอไปแล้ว แต่มีเฉพาะพนักงานเท่านั้นที่สามารถเข้ามาในออฟฟิศได้ ลุยซ่าเลยต้องซักถามเพื่อนร่วมงานของเธอ มาเรียซึ่งทำแผนกไอทีบอกว่าเธอมัวแต่ซ่อมคอมคนอื่นอยู่ เจน เลขานุการ บอกว่าเธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับลูกค้า แอนดรู ผู้จัดการแผนกขายตอบว่า
ฉันประชุมมา3 ชั่วโมงเพิ่งเสร็จแล้วก็เหนื่อยมาก
คุณตอบได้ไหมว่าใครเอากระเป๋าไป แอนดรูไง นี่มันเพิ่งจะเริ่มวันเองนะ และเขาจะประชุมไปนานขนาดนั้นได้ยังไงกัน